อืมฝนตกแล้วท่านผู้ชมเอ้ยงานบั้งไฟที่ราศีสไลเช้านี้ฝนตก โอ้บรรยากาศเลยกร่อยไปเลย ผู้คนก็ เงียบสงัดไม่ค่อยคึกคักเหมือนปีที่แล้วเลย ปีที่ผ่านมานะบริเวณแถบนี้ท่านผู้ชม มีแต่ร้านค้าเต็มไปหมดเลย แทบไม่มีที่จะเดิน ร้านค้าบริเวณแถบนี้พื้นที่ปีนี้โล่งเลย ปีที่แล้วนะคึกคักเต็มลาน ตรงนี้แถบนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็เหมือนกัน ปีที่แล้ว รถก็เข้าออกไม่ได้เลย หนาแน่นคึกคัก คราคร่ำไปด้วยผู้คนร้านรวงเต็มไปหมดเลยแถบนี้ แต่ปีนี้โอ้ยฝนมากระหน่ำ summer sale ที่มองไปนู่นคือเป็นทีมบั้งไฟของค่ายไหนไม่แน่ใจ เมื่อสักครู่กำลังนำบั้งไฟมาลงแล้ว โอ้ ท่านผู้ชมดูสิมืดไปหมดเลย ฝนรินลงมาแล้ว บรรยากาศเลยกร่อยเลยเนี่ยอืมเอาไงดีเนาะนี่ แม่ค้าพ่อขาย ก็น้อยทีเดียวไม่กี่เจ้าเองนับได้เลย ยังไม่ถึงสิบเจ้าเลยนะครับ เพราะว่ารู้สึกปีนี้มันไม่คึกคักเหมือนกับปีที่ผ่านมา ปีที่แล้วมีขบวนรำนางรำร่วมโอ้หลายร้อยชีวิตทีเดียว รำเปิดงานอลังการรำไปลงในลำแม่น้ำมูลด้วยทำสร้างสะพานทอด ไม้ไผ่นะสะพานไม้ไผ่ลงไปในน้ำมูล เชื่อมต่อระหว่างที่ว่าการอำเภอ มาฝั่งนี้ ปีนี้ก็เลยตัดไปไม่มี โอ้ฝนมาเลยท่านผู้ชมเอ้ยดูสิ เงียบทีเดียว อีกประการต่อมาทราบข่าวว่าวันนี้จุดหลายๆสถานที่เขาจุดกันด้วย ก็เลยทำให้ แตกกระจายไป ละหลายสถานที่ โอ้เงียบเลยซบเซาไปเลย ดูฝั่งโน้นชิมมืดมาเลยทางฝั่งอำเภอน่ะ โอ้ ตกจริงๆเลยวันนี้น่ะ โอเคตกมาแล้วก็ทำงานแล้วก็ตรงตกต่อไปเด้อ สุดยอด โอ้ตกมากเลยท่านผู้ชมเอ้ยเวร กรรมแท้ๆเลยดูสิ น้ำมาแล้วตกหนัก โอ้ตายตายตาย ทำไงดีนะ เราเปียกหมดแล้วเนี่ย อืมตกจริงๆเลย โอ้หนักมากเลย ดูท่าทางจะไม่หยุดง่ายๆเลยเนี่ย โอ้ไม่ไหวแล้ว โอ้ตกจริงๆเลย เปียกหมดแล้วเราเนี่ย ร่มเล็กนิดเดียวเอง มันกันน้ำฝนไม่ได้เลย โอ้ ฮ่า ทำไมชีวิตเราถึงต้องเจอแบบนี้เนาะ เนี่ยดูสิ ฝนตกลงมาแล้ว โอ้น้ำทั้งนั้นเลยดูไหลมาแล้วนะดูมันไหลมานะ อืม ไม่ไหวแล้วตกหนักจริงๆ โอ้โหฟ้าร้องดูสิ ตกหนักมากเลย โอ้ เจออะไรก็ไม่รู้เจอฝนตกพายุ กรมอุตุเขาบอกว่าอะไรนะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ดโอ้แม่นยำจริงๆเลย บอกว่ายี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด มันก็จริงๆเนาะ โอ้แม่นจริงๆเลยพยากรณ์ของ อ่ากรมอุตุเนี่ย สุดยอดเลย ตกหนักมากเลยเนี่ยดูสิ อือหือ ไม่มีวี่แววที่ท่าจะหยุดยั้งได้เลยอ่ะ โอ้ ตายตายตาย โอ้ตกหนักมากเลยผู้ชม อืมท่านผู้ชมดูสิไม่มีที่ ไม่มีวี่แววท่าทีจะหยุดเลยตกตลอด ดูสิ อืม ตกกระหน่ำ summer sale เลย สงสัยจะไม่หยุดแน่ๆเลยบั้งไฟคงไม่ได้ หยุดแล้วมั้งดูท่าทีแล้วน่ะ ดูสิแม่ค้าพ่อขายก็เจ้าก็เริ่มจะเก็บ ของ น่าจะกลับบ้านน่ะ ดูสิ ตกตั้งแต่ แปดโมงกว่าๆตอนนี้ยังไม่หยุดเลยดูสิ น้ำเจิงหมดเลย อืมดูสิ ตกยาวเลย กรมอุตุนี่ พยากรณ์อากาศนะ ได้แม่นยำจริงๆเลย บอกว่าตก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด วันนี้ ยี่สิบสี่ ตกจริงๆ หนาวแล้วนี่ เปียกหมดเลย ปลอกแปลกหมดเลยผมเนาะ อืมมืดฟ้ามัวดินเลย ตกกระหน่ำ summer sale จริงๆ อืม ตกจริงตกจัง ตกยังไม่หยุดเลยอ่ะ ดูสิ น้ำไหลเจิงไปหมดเลย อ๋อ ฝนถล่มมา ไม่เหลือเลยท่านผู้ชมเอ้ย ตกจริงๆ เนี่ยน้ำไหลหมดเลย ชีวิต อืมตกจริงๆเลย ฟ้าร้อง ตกไม่หยุดไม่หย่อนเลย คงล้มเหลวคงไม่ได้จุดละมั้งดูท่าทีแล้วน่ะ ก็ต้องรอดูสถานการณ์อีกแหละ ถ้าไม่หยุดคงจะจุดไม่ได้เลย เนี่ยรถบางคันก็กำลังจะกลับบ้าน ฟ้าคำราม น่ากลัวจริงๆ อืมสงสัยจะกลับบ้านแล้วแหละ อยู่ก็ขายของไม่ได้ คงต้องกลับ บางคันก็ทยอยกลับเก็บร้านกลับบ้านไป อืม น่าเห็นใจเนาะ ตกไม่หยุดเลยท่านผู้ชมเอ้ย ดูสิ ถล่มราศีสไลตกหนักทีเดียว